สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ คลิปในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กับ Map Guts and Blackpowder นะครับ คลิปในวันนี้ผมก็จะมาอธิบายวิธีการเอา2 badge อันใหม่ที่เหลือนะครับ นั่นก็คือ Soldier's Grace แล้วก็ Glory to the Survivors นะครับ โดยคลิปนี้ผมขอเตือนไว้ก่อนเลยนะว่าพวกคลิปวิดีโอ footage หรือคลิปประกอบวิธีการทำเนี่ยอาจจะน้อยลงนะครับ เพราะเนื่องจากว่า 2 เหรียญตราเนี่ยผมยังไม่มีมันทั้งคู่เลยนะ บอกกับว่าวันที่ผมอัดคลิปนี้เนี่ยผู้พัฒนาเขาก็ได้มีการนะครับปรับตัวเหรียญตราตัวหนึ่งไปนะครับนะให้แบบมันพอทำง่ายลงนะ โอเค มันจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่เหรียญอันแรกครับนั่นก็คือ Soldier's Grace นะ โดยเหรียญตัวนี้เนี่ยมันจะพิเศษอย่างหนึ่งครับ ก็คือถ้าเกิดใครได้มาครอบครองแล้วเนี่ย มันจะสามารถทำให้ผู้เล่นนั้นเล่นคลาสบาทหลวงได้นะ ซึ่งก็เป็นคลาสใหม่ที่มาในอัปเดต patch นี้เลย วิธีที่เราจะได้เหรียญ Soldier's Grace นะครับ มีทั้งหมด 4 เงื่อนไขนะ เงื่อนไขแรกก็คือเราต้องมีเหรียญตรา Was Internment ก่อนนะ วิธีที่จะได้เหรียญ Was Internment ครับ ก็คือให้เราเล่นด่านซันเซบาสเตียน ในฉากที่มีทหารอังกฤษคนหนึ่งเขาดึงแพลตฟอร์มมาให้เรานะครับ และให้เราไปยืนบนนั้น แต่ก่อนที่เขาจะทำการดึงแพลตฟอร์มลง เขาก็ถูกซอมบี้ด้านบนจัดการไปซะก่อนนะครับ ซึ่งในจังหวะนั้นนะครับ มันจะทำการระเบิดทางนะครับตะแกรงเหล็กด้านบน เพื่อที่จะทำให้ผู้เล่นนั้นปีนขึ้นไปแล้วให้คนใดคนหนึ่งเสียสละนะครับในการหมุนแพลตฟอร์มเพื่อที่จะให้เพื่อนตรงแพลตฟอร์มลงไปด้านล่างได้อย่างปลอดภัยนะครับ ซึ่งบอกตามตรงเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญตราที่ทำยากอยู่ครับ เพราะว่ามันต้องแย่งกันทำจริงๆ คือใครที่แบบไปถึงไอตัวหมุนแพลตฟอร์มก่อนเนี่ยก็จะได้เหรียญนี้ไปทันทีเลยนะสำหรับผมนี่คือตั้งแต่ patch เก่าจนถึงตอนนี้คือยังทำไม่ได้เลย เงื่อนไขอันที่2ครับก็คือให้เรานั้นทำการจัดการกับซอมบี้ครับที่กำลังจับตัวเพื่อนอยู่นะ ทั้งหมด 150 ตัวนะ เงื่อนไขอันต่อมาครับมันจะให้เราฆ่า zombie runner นะครับที่กำลังเล็งเพื่อนไว้อยู่นะ ทั้งหมด 75 ตัวนะครับ แล้วก็เงื่อนไขอันสุดท้ายครับอันที่ 4 นั่นก็คือให้เราเล่นเป็นคลาสหมอนะหรือ surgeon นั่นแหละ แล้วก็รักษาเพื่อนร่วมทีมครับทั้งหมด 50 ครั้งขึ้นไปนะ พอทำทั้งหมด 4 เงื่อนไขที่ผมว่ามานี้แล้ว เราก็จะได้เหรียญ Soldier's Grace แล้วนะครับ และเราก็มาถึงเหรียญตราอันสุดท้ายครับ นั่นก็คือ Glory to the Survivor นะ วิธีได้รับเหรียญตัวนี้ครับก็คือให้เซิร์ฟเวอร์ที่เราอยู่เนี่ยมีจำนวน player 10 คนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทำการเล่น map ประเภทแคมเปญหรือ map Objective อะไรก็ได้นะให้ผ่าน ยกเว้น map Vaduhard Fortress นะ ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าต้องเล่นภายในชีวิตเดียวด้วยนะครับ คืออย่าตายเด็ดขาดนะระหว่างทางอะฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหม แต่ความเป็นจริงแล้วไอการที่เราอะได้ไปเล่นกับผู้เล่นคนอื่นนะที่เขาอาจจะฝีมือต่างจากเราหรือว่าอาจจะสื่อสารไม่ตรงกันเนี่ย มันเป็นไปได้ยากเลยนะที่เราอาจจะได้เหรียญตัวนี้มาครอบครอง คือมันมีคนครอบครองอ่ะน้อยมากเลยไอเหรียญตัวเนี้ย เว้นแต่ท่านจะมีเพื่อนจำนวน 10 คนขึ้นไปแล้วก็ชวนมาทำเหรียญตัวเนี้ย คือใครที่มีจำนวนนี้นะครับ เชิญทำเลยนะครับ เชิญทำเลย ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการบอกวิธีเอาเหรียญตราใหม่ 2 อันนะครับใน map Guts and Blackpowder นะ ก็ขอเตือนอีกรอบหนึ่งครับในเรื่องของ footage ครับในคลิปนี้ที่อาจจะมีน้อยกว่าคลิปที่แล้ว เพราะว่าไอ้2เหรียญตราเนี่ยผมยังไม่มีมันนะครับทั้งคู่เลย แล้วก็ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดตรงไหนนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็สามารถเมนข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ แล้วเกิดท่านผู้ชมมีเหรียญตราอันใดอันหนึงในคลิปนี้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะ เพราะผมก็อยากรู้ว่ามีใครมีไอเหรียญตรา2อันในคลิปนี้บ้าง โอเค ก่อนจากกันไปหากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ คลิปในวันนี้ก็บ๊ายบายครับ